แต่โยงว่าสบายไหมการขึ้นแบบนี้
เป็นภูเขาที่เตี้ยที่สุดที่ผมเคยเจอวัดจากนิ้วนะประมาณ ยี่สิบเซนยี่สิบเซน
ไอโยมหายไปทุกคนอาจจะโดน
เสือสมิง
เฮ้ย ผม ทำได้ เฮ้ย มึงชิวจังวะ
ผมบอกแล้ว แค่นี้ จึ๊บจึ๊บ
นี่เราต้องแข่งกับเวลาทุกคนเพราะฝนก็มาเราก็ต้องเดินทางก็ลำบาก โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่หลังเขาแถวนครสวรรค์ครับซึ่งเป็นเขาหิมาลัยครับหรือว่าเขาเอเวอเรสต์ภาคสองนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเอาทีมงานในขึ้นไปข้างบนนายโยงว่าสบายไหมการขึ้นแบบนี้
เป็นภูเขาที่เตี้ยที่สุดที่ผมเคยเจอนี่คือเขาที่เตี้ยที่สุดที่ผมเคยเจอมาตั้งแต่ผมไปเดินมานี่คือเตี้ยที่สุด
มึงจำคำพูดด้วยเนี่ย <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะไปพิชิตเขาเอเวอเรสต์ภาคสองกันนะทุกคนครับว่าเราจะถึงยอดเขานั้นกี่ชั่วโมงครับตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายสามบางคนก็บอกว่าสองชั่วโมงเดินขึ้นเขาบางคนก็บอกว่าครึ่งชั่วโมง
เขาแค่นี้เหรอสองชั่วโมง
ยังไงเออสองชั่วโมง
กูให้สิบนาที
เอาให้ถึงยอดนู่นนะ
โอ้โหมึงดูแค่นี้กูยังมองเห็นเลยกูมันยังไม่ต้องเงยหน้าถ้าเขาสูงจริงต้องงี้นี่แล้วบอกอุ้ยโอ้
เออ
อันนั้นคือยากอย่างเงี้ยดูแค่นี้โอ้โหระดับสายตาง่ายๆวัดจากนิ้วนะประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบเซนยี่สิบเซน
ยี่สิบเซน
สบายมาก เขาที่เคยไปเดินต้นไม้ยังเยอะกว่านี้อีก
นี่เขาหัวโล้นเหรอ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยมันมีชื่อเขาหรือเปล่าทุกคนไอ้กล้องมีชื่อเขาไหมมันมีชื่อเขาหรือเปล่า
พี่ตั้งเลยพี่ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อเอง
อะไรนะ
เขาไม่รักมึงแล้วทำไมมึงยังไม่เจียมตัวอีกไอ้ควาย
คือเขาไม่สนใจ <laughs> เราจะเดินขึ้นเขาไม่สนใจกันแล้วทุกคนโอ้โหโคตรง่ายอ่ะทุกคนรู้ระยะทางนะครับไม่มีอะไรแบบขวางกั้นก็ดูง่ายๆอย่างนี้
ชิวๆวะพี่
ชิวๆอยากเดินแบกน้ำสักยี่สิบขวดเดินขึ้นไปกินข้างบนแล้วเดินลงมายังได้
ไอ้สัตว์นี่เลย
จริงๆอะไรไม่เอาหน้าที่มึงสบาย
นี่เลยยอ ครับผมเราจะพิชิตเขาเอเวอเรสต์สอง คือเราแค่ขึ้นมาแค่ตีนเขาก็รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าของขาแล้วตากล้องเราก็เป๋แล้ว <laughs> ยังทรงตัวไม่อยู่นะฮะทุกคนนี่แค่จุดเริ่มต้นของทุกคนที่กำลังที่จะเดินขึ้นไปสุดยอดเขาตอนนี้นะฮะซึ่งทุกคนก็ตั้งใจที่จะขึ้นไปข้างบนนี้กันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับผมไป สมมติว่าผมเจอหมีที่กำลังจะเดินเข้ามาผมต้องใช้งานแล้วก็เล็งไว้ไปที่หน้าอกของมันนั่นคือจุดอ่อนแล้วเราก็ต้องยิง ถูกต้องครับโดนหน้าอกมันด้วยเมื่อกี้นี้
เฮ้ยหมีตายเลย
หมีเหรอ
ไอ้มันคืออะไรพี่
โอเคเราขึ้นต่อเถอะ และตอนนี้ครับเรารู้สึกถึงสัมผัสของกลิ่นที่อยู่บนเขานี้มันอาจจะเป็นกลิ่นของธรรมชาติหรือกลิ่นของผักอะไรต่างๆนะฮะทุกคนครับนี่คือสมุนไพรที่ไปอยู่บนยอดเขาครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่หายากมากครับตัวนี้ใครได้สัมผัสหรือว่าได้รับประทานมันแล้วชีวิตของเราก็จะอยู่อีกร้อยปีทุกคน
ไหนลองกินดิพี่
ผมอยากถือถึงร้อยปี คนครับ มันค่อนข้างที่จะ ยากมากที่ทุกคนนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนนะทุกคนแต่ว่าผมว่าจะต้อง ต้องขึ้นไปให้ได้ฮะเพราะผมมีเป้าหมายแล้วมึงต้อง ต้องรอดไปด้วยกันทุกคนไป แต่คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เกือบถึงครึ่งเขานะครับผมนะครับ
จุดสุดยอด เราจะถึงจุดสุดยอดของภูเขาชื่อว่า
เขาไม่รักเราแล้วนะครับนี่ทุกคนตอนนี้ครับให้ดู ผมให้ดูวิวข้างนอกดูก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวว้าว
ว้าวว้าว
เขาเรียกว่ามันเป็นเขาที่แบบ
พี่นิวใส่กาก
เป็นเขาลับๆนะครับซึ่งแบบว่าไม่ค่อยมีใครเดินขึ้นมาฮะ
อุ้ยหัวใจ
เป็นที่แบบ private มากครับไอ้โย มึงรอน้องๆด้วยความจริงฮะการลงนี่คือลงที่ง่ายมากทุกคนนะครับเราจะเอาตูดไถลลงไปครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะแบบลงไวกว่าที่เราขึ้นมาประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โมเก่งเนาะ ว้าวว้าวดูข้างหลังผมสิมีเกลื่อนเปล่าไม่ใช่ผมจะบอกว่าข้างหลังผมอยู่ตรงนี้ฮะ
โอเค
นี่ ยอดวิวสวยมาก พ่อ อยากจะเรียกพ่อมาดูเลยทุกคนนะ ไอโยไปไหนวะนะโย โยไอโยมันหายไปแล้วทุกคนอาจจะโดน
เสือสมิง
เฮ้ยโยมันหายไปแล้ว
ทุกคนเคยฟังตำนานเรื่องเสือสมิงปะเวลาที่แบบเราเข้าป่าหรือขึ้นเขาอ่ะ
มันจะแบบว่าแปลงร่างเป็นไอโย
มันจะแปลงร่างเป็นพี่โยเป็นเพื่อนของเราหรือว่าพี่
เฮ้ยไอ้บ้า โอเคทุกคน ผม ทำได้ ข้างบนจะต้องแบบเจอที่สวยงามมันสวยงามคน เราได้ถึง สุดยอดของเขาแล้วโอ้ โคตรเหนื่อยว่ะ เอาเรื่องอยู่ เฮ้ย มึงชิวจังวะ อันนี้สุดยอดเลยเนี่ย เฮ้ย กูต้องถึง คนที่สอง ให้ได้เลยโอ้โห แม่เจ้าโว้ยโอ้ยยี่โคตรสวย
เฮ้ยทุกคนในที่สุดเราก็ถึง ผมบอกแล้ว แค่นี้ จิ๊บจิ๊บเป็นภูเขาที่เตี้ยที่สุดที่ผมเคยเจอกูให้สิบนาที
สองชั่วโมง
ชิวๆวะพี่
ชิวๆ
เออลง
กูอยู่ที่นี่แป๊บนึงนะ
เออ
โอ้
ยังไง
โคตรเหนื่อย
เฮ้ย
ตาย
เร็วๆหน่อยกูหิวน้ำ
กูจะกินน้ำแล้ว
นี่ชื่อเขาว่าเขาไม่รักเราแล้วครับ พิชิต
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม
ชื่อเขาว่าเขาไม่รักเราแล้วนี่ก็คือสุดยอดของเขาไม่รักเราแล้ว
น่าจะเป็นเขาที่โดนใจใครหลายๆคน
เขาอะไรวะ
เขาไม่รักเราแล้ว
เฮ้ยข้างบนมีพิตตี้ เหมือนพิซซ่าแหละเดินขึ้นมาแล้วทุกคน
นี่เราจะลงไงวะเอาจริง
เฮ้ยมีคนเห็นป่ะมีคนขึ้นมาทำอะไรกิน
นี่คือ เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมาตั้งแคมป์วันนี้
ทุกคนครับนี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งครับ
เนี่ย
ซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่านี่คือถูกการใช้งานมาเรียบร้อยเอาเอาเอาที่เดิมเลยวะ ที่นี่เขาแหลมเฮ้ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนชื่อนะเว้ย
เออ
นี่ชื่อเขาว่า
เขาไม่รักแล้ว
อยู่นี่ตลอดเลยนะ
ไอ้กอง
นู่น กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงเลยให้มึงขึ้นมาดีๆให้รักษาสุขภาพก่อนก่อนขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้ก็ลงไป
ที่คุยกันไว้ไอ้สัตว์
ไปพวกเราลงไอ้ที่พ่อมึงไอ้สัตว์ไม่จะขึ้นมายังไม่ได้พักเลย
ไปว่าเราลงเลยเฮ้ย
วะ
โอเคว่ะทุกคนครับเราก็คือตอนนี้เราก็พักกันมาแบบค่อนข้างที่จะนานแล้ว
ไอ้ก้อง ได้แล้ว เดี๋ยวเราลงทาง
นั่งดี
ทางนู้นไหม
เดี๋ยวไอ้สัตว์ รอกูก่อนนิดนึง
รู้หันมา
ไปลงเถอะ
คนครับนี่คือบรรยากาศครับ
ไอ้เฮียนี่เล่น อาร์ วี
ไอสัตว์เล่นอาวีเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
มาเล่น อาร์ วี จริงมันเปิด มันเปิด อาร์ วี
ไอสัตว์
ไอ้เฮีย
มึงนี่เล่นได้ทุกที่
ก็ก็เล่นที่บ้านมันไม่เสียวพอครับน้องๆต้องการนี่เราต้องการที่จะไต่ระดับดาวที่จุดสูงสุดดาวมันจะมา
แล้วตอนนี้ครับเราก็กำลังที่จะลงแล้วฝนมามืดแล้วทุกคนนู่นข้างหลังไปทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลงแล้วเดี๋ยวก่อนที่ฝนมันจะตกซะก่อนครับ
ไปดิลงไปลงไปดิลงไปดิ
ไอโยจัดขาไม่ดีเดี๋ยวก็ล่วงฮะอ่าไปดูว่ามันจะลง
ไอ้ขาจะเก็บ ขอเสีย โอเคเลย
มึงเยี่ยนี่เห็นอะไรครับ
ฮะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน search คำว่าเขา ไม่รักเธอแล้วชื่อว่าเขาไม่รักแล้วนะครับผม search มาได้ที่นครสวรรค์ครับจุดเช็คอิน
ไหวไหมพี่ลงสบาย
สบายสบาย
ชิวๆเดินขึ้นยังจะเหนื่อยสักกว่าผมบอกแล้วเขาแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้
นี่
ชิวๆมึงนั่นแหละระวังไอ้เหี้ย จะรอด
I could be a lover, I could be a friend. I would stand beside you as a lover and a friend.
ทุกคนครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่าการลงนี่ลำบากมากกว่าการขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามันเหมือนต้องสไลด์ลงไปตลอดนะนี่เราต้องแข่งกับเวลาทุกคนเพราะว่าฝนก็มาเราก็ต้องเดินทางก็ลำบาก โอ้เฮ้อ ทุกคนทุกคนครับทุกคนเอ้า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  อ้าอ้าอ้าโอ้ยเจ็บจริงอันเนี้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ผมจะต้องพาน้องๆทีมงานครับเพื่อความปลอดภัยครั้งนี้ผมจะเอาชีวิตของผมเป็นคนนำหน้าให้กับน้องๆอันตรายแค่ไหนเราก็จะเดินเข้าไปฮะ ทุกคน ผมรู้สึกว่าผม ขาสั่น เฮ้ยทางนี้บอกว่าที่เราลงไม่ใช่ไหม เฮ้ยตอนตอนขึ้นมันไม่ ไม่ไกลขนาดไม่เท่าไหร่ด้วยตอนลงมันลงยากจริง ไอ้ขาลงมันทำให้ขามันมันล้าง่ายวะเนาะ
Two hours later.
ทุกคนครับตอนนี้ผมและทีมงานทุกคนครับทำความสำเร็จแล้วครับเรียบร้อยทำความสำเร็จ คืออะไรวะต้องพูดว่าไงเราเดินลงเขามาครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ครับว่ามีใครที่ขึ้นเขาแบบเราบ้างและเยอะแค่ไหนสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่นี่ครับและนี่ก็คือเป็นหมู่บ้านของเขาไม่รักเรานะ
ทำสำเร็จแล้ว
เขาไม่รักเราแล้วนะฮะชื่อเขาว่าเขาไม่รักเราแล้วแล้วสอบถามว่าเขาไม่รักเราแล้วเป็นเขาที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักครับ ไปถามกันว่าที่นี่ รักแค่ไหน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ อันนี้ที่ชื่อเขาว่าอะไรนะฮะ
เขาหมูสีค่ะ
เขาอะไรนะ
เขาหมูสี
เขาหมูสีเอาไม่ใช่ชื่อเขาว่าเขาไม่รักเราแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ที่นี่มีคนมาเที่ยวเยอะไหม
ก็มีบางทีวันเสาร์ก็มีรถวิบากมา
มีรถวิบากมาส่วนใหญ่เขาจะเติมน้ำมันอะไรกันนะ
ก็ ทีก็พวกเบนซินมั่งทีก็โซล่า
ก็ก็ปีนขึ้นเขานี่เนาะลำบากอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ลำบากไหมฮะ
ไม่ค่อยลำบากอ่ะ
เอาเมื่อกี้บอกลำบากรถวิบากหรือว่ารถลำบาก
มันไม่ลำ <laughs> มันวิบากค่ะ
<laughs> ก็คือมันเป็นรถวิบากที่ไม่ลำบากใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นรถวิบากแต่ไม่ลำบากตกลงคือเติมเติมของเติมอะไรส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เขาจะบางทีเขาก็เติมพวกโซพวกเบนซินนะ
เบนซินอะไรพวกนี้เพราะว่ามันผมมันจะดีกว่า
ดีกว่า
มันจะเถียรดีกว่านะครับทุกคนครับก็คือที่นี่จะเป็นเขาชื่อว่าเขาไม่รักเราแล้วครับใครที่สนใจที่อยากจะมาท่องเที่ยวนะครับหรือว่าใครที่อยากจะมาขึ้นเขามาดูวิวที่นี่ครับสวยงามสวยไหมข้างบน
ก็ตอนเย็นก็จะสวยตอนเช้าก็จะสวย
เคยขึ้นไปไหมเคยขึ้นไปไหม
ก็ขึ้นไปก็เหนื่อยไง
เหนื่อยลงลงยากไหมนะ
ลงยากบางทีมันเป็นก้อนหินไง
อืมก็ใครสนใจก็สามารถเติม เก้าสิบห้า หรือแก๊สโซฮอล์เข้ามาข้างบนได้แล้วถ้าใครอยากที่จะไม่ลำบากให้ขับรถวิบากขึ้นมาเป็นที่สบายดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ทำทำอะไรครับเนี่ย
กำลังมาหุงข้าว
มาลำมาโหข้าว มาโหหรือหุงข้าว
หุงข้าว
หุงข้าวกำลังมาหุงข้าวนะทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมครับเดี๋ยวเราติดต่อกล้องอีกทีตรงนู้นสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับโอเคครับแล้วพบกันช่วงหน้าครับแล้วเจอกันอีกทีครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวจะบ๊ายบายกล้องกัน ครับบ๊ายบายครับโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็สัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ครับอาจจะเป็นข้อมูลที่ดีครับสำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวก็มาสอบถามละเอียดชื่อคุณอะไรนะฮะ
แนนค่ะ
ชื่อชื่อแนนชื่ออะไรนะ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนที่เป็นลูกของแม่หนาปะ
ตะการค่ะ
ตาการนะครับผมนะครับ
ตะการแม่เพชร
ซึ่งซึ่งเป็นญาติของก็เป็นญาติกูนั่นแหละ แล้วเราจะเดินทางไปที่ไหนต่อนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องละเมอด้วยครับเราเจอกันคลิปหน้านะผมนะฮะอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับเป็นที่ลับๆนะครับบอกพวกเราได้เลยเดี๋ยวพวกเราจะไปหาคุณที่นั่นโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน Good night.